การขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาในจังหวัดสุโขทัย ซึ่งเน้นการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้วรรณคดีไตรภูมิพระร่วง เป็นฐานในการสร้างสรรค์การเรียนรู้ตลอดชีวิต การประชุมการจัดทำหลักสูตร และกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง มีการใช้กรอบหลักสูตรพร้อมทั้งวิสัยทัศน์ สมรรถนะที่ต้องการ และแนวทางการจัดการเรียนรู้ในบริบทศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รวมถึงการประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่น และสามารถประยุกต์ใช้ความรู้สู่การประกอบอาชีพได้ นอกจากนี้ยังมีการใช้นวัตกรรมท้องถิ่นสุโขทัยในด้านต่างๆ เช่น อาชีพ ศิลปะ ประเพณี และแหล่งท่องเที่ยว เพื่อนำมาบูรณาการในหลักสูตร การพัฒนาหลักสูตรไตรภูมิพระร่วง ได้มีการประชุมคณะทำงานจัดทำหลักสูตรไตรภูมิพระร่วงครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด มีวัตถุประสงค์เพื่อระดมความคิดเห็น หาแนวทางออกแบบ และวางแผนการดำเนินงานพัฒนาหลักสูตร บนฐานอัตลักษณ์ทุนทางวัฒนธรรมเมืองแห่งการเรียนรู้ของยูเนสโก เรื่องไตรภูมิพระร่วง มีการแต่งตั้งคณะทำงานยกร่างหลักสูตร ซึ่งประกอบด้วยบุคลากรทางการศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิ และครูผู้สอน จัดประชุมคณะทำงานยกร่างหลักสูตรบนฐานอัตลักษณ์ทุนทางวัฒนธรรมเมืองแห่งการเรียนรู้ของยูเนสโก เรื่องไตรภูมิพระร่วง เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิตจังหวัดสุโขทัย เพื่อยกร่างหลักสูตร และเพื่อประสานให้หน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะ สนับสนุนทางเทคนิคในการจัดทำสื่อการสอน การจัดการเรียนรู้รูปแบบใหม่ การพัฒนาบุคลากร และการจัดระบบการประเมินและวัดผล การอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษาแบบร่วมมือและบูรณาการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสุโขทัย โดยการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการศึกษาในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดสุโขทัย จังหวัดสุโขทัยกำลังเผชิญกับความท้าทายทางการศึกษา ทั้งในด้านคุณภาพผู้เรียน ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และการเชื่อมโยงระหว่างการศึกษากับเศรษฐกิจท้องถิ่น การนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ มาใช้ร่วมกับการบูรณาการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษา พัฒนารูปแบบการเรียนการสอน และสร้างโอกาสใหม่ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้สอดคล้องกับบริบทของจังหวัด โดยการใช้วิเคราะห์ผู้เรียน การพัฒนาสื่อด้วยปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ การสร้างเครื่องมือวัดผลและประเมินผลด้วยปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ซึ่งได้เรียนรู้แนวทางพื้นฐานในการใช้ เอ ไอ เพื่อออกแบบการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาสื่อการสอน รวมถึงการสร้างเครื่องมือวัดผลที่ตอบโจทย์ทั้งด้านความแม่นยำ ความยืดหยุ่น และความทันสมัย
ครูจะได้ทดลองใช้ เอ ไอ ในรูปแบบต่างๆ เพื่อช่วยลดภาระงาน และเพิ่มคุณภาพของเครื่องมือการวัดผล หลังจากที่เราได้ดำเนินการกิจกรรมต่างๆ แล้ว เราได้เชิญสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ มาดำเนินการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และถอดบทเรียนนวัตกรรมที่เป็นแบบอย่างที่ดี สู่ความยั่งยืนระดับจังหวัด ในวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีสถานศึกษาเข้าร่วมจัดนิทรรศการ แสดงผลการดำเนินงานขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจำนวน สามสิบเอ็ด แห่ง และได้เชิญผู้บริหารทางการศึกษาของจังหวัดสุโขทัยทุกหน่วยงานมาร่วมรับชมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดสุโขทัยได้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน ด้วยความศรัทธาของพวกเรา
โครงการ Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี นวัตกรรมการศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษาจังหวัดสุโขทัย ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการสร้างกระบวนการบริหารจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ ประกอบด้วย สาม กระบวนการคือ กระบวนการบริหารจัดการศึกษา กระบวนการจัดการเรียนการสอน และกระบวนการนิเทศการศึกษา ซึ่งจะต้องมีความร้อยรัดสัมพันธ์กันเป็นอย่างดี โดยต้องอาศัยความร่วมมือกันของบุคลากรที่เกี่ยวข้องจากทุกภาคส่วน การสร้างเครือข่ายในการทำงานในแต่ละพื้นที่ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่งจะต้องมีการร่วมคิด ร่วมทำร่วมประเมินผลอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนากระบวนการทำงาน และสร้างนวัตกรรมในการทำงาน ให้เหมาะสมสอดคล้องกับสภาพบริบท และความต้องการของแต่ละพื้นที่ รองรับการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบแปด แห่ง โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุโขทัย ได้มีการดำเนินการอบรม พัฒนา สร้างการรับรู้ และความเข้าใจแก่สถานศึกษากลุ่มเป้าหมาย นิเทศ กำกับ ติดตามผลการดำเนินงานต่อยอดนวัตกรรม และการขยายผลของสถานศึกษากลุ่มเป้าหมาย และมีการนำเสนอผลการดำเนินงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และถอดบทเรียนการพัฒนา โดยจัดทำในรูปแบบการประชุม โดยสถานศึกษาได้จัดทำและพัฒนานวัตกรรมทั้ง สาม ด้านอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยในระดับพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการจัดทำแผนการพัฒนาเด็กปฐมวัย จังหวัดสุโขทัย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อกำหนดกรอบทิศทางเป้าหมาย และขับเคลื่อนการจัดการศึกษาปฐมวัยในพื้นที่แบบบูรณาการ และจัดทำข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาการศึกษาปฐมวัย หรือ เอ็ม โอ ยู โดยในการบันทึกข้อตกลงการบูรณาการความร่วมมือการพัฒนาเด็กปฐมวัยระดับจังหวัดสุโขทัย พศ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ระหว่างหน่วยงานราชการในจังหวัดสุโขทัยจำนวน สิบสาม หน่วยงาน โดยมีเจตจำนงที่จะส่งเสริมความร่วมมือกันในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน การพัฒนารากฐานเด็กปฐมวัย โดยร่วมกันผลักดันในระดับนโยบายจนถึงระดับปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ตลอดจนสร้างกลไกการดำเนินงานให้เอื้อต่อการดูแลกลุ่มเป้าหมายในระดับพื้นที่ ที่เชื่อมโยงสอดรับแนวนโยบายรัฐบาล และแผนยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดการดำเนินงานแบบบูรณาการที่มีประสิทธิภาพ บรรลุผลตามเป้าหมายที่กำหนดไว้อย่างยั่งยืน และยังได้จัดกิจกรรมการจัดงานมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การศึกษาปฐมวัยสุโขทัย ภายใต้หัวข้องานสุโขสุขีที่สุโขทัย สานพลังพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมโรงเรียนกวางตง อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย โดยการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อเปิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างหน่วยงาน และสถานศึกษาที่จัดการศึกษาปฐมวัยในจังหวัดสุโขทัยให้ได้แสดงผลงาน และนวัตกรรมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ รวมถึงส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยให้เติบโตอย่างสมวัยทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญา ภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมนิทรรศการ การเสวนา การนำเสนอแนวปฏิบัติที่ดี โดยมีโรงเรียน หรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยจากทุกสังกัดในจังหวัดสุโขทัย ที่มาร่วมนำเสนอผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้จำนวน สิบเอ็ด แห่ง ซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน
การผลักดันให้โรงเรียนเอกชนในระบบ นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ไปจัดการเรียนการสอนเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ภายใต้โครงการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และเสริมสร้างการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ กระทรวงศึกษาธิการ ในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุโขทัย ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุโขทัย ได้ดำเนินกิจกรรมผลักดันให้โรงเรียนเอกชนในระบบ นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ไปจัดการเรียนการสอนเป็นรายวิชาเพิ่มเติม และให้ความรู้ในการเข้าศึกษาหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ในแพลตฟอร์ม บนเว็บไซต์ของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ภายใต้โครงการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และเสริมสร้างการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ กระทรวงศึกษาธิการ ในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุโขทัย ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด ในการนี้ได้มอบหมายให้ศึกษานิเทศของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุโขทัย ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการขับเคลื่อนหลักสูตรการจัดการเรียนการสอน มาเป็นผู้ให้ความรู้ในการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ไปจัดการเรียนการสอนเป็นรายวิชาเพิ่มเติม หลังจากนั้นสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุโขทัย ได้มีการประชุมโรงเรียนเอกชนในระบบ ในจังหวัดสุโขทัย เพื่อติดตามผลการดำเนินการขับเคลื่อน ผลปรากฏว่า โรงเรียนเอกชนในระบบในจังหวัดสุโขทัย นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ไปจัดการเรียนการสอนเป็นรายวิชาเพิ่มเติมจำนวน สิบ โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ของจำนวนโรงเรียนเอกชนในระบบในจังหวัดสุโขทัยทั้งหมด
โครงการจัดทำข้อเสนอนโยบาย และขับเคลื่อนข้อเสนอนโยบายการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการด้านการศึกษาในภูมิภาค เพื่อขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษาจังหวัดสุโขทัย สุโขทัยขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษา มุ่งสร้างโรงเรียนคุณภาพชีวิตดี โดยบูรณาการการร่วมมือกับหัวหน้าหน่วยงานทางการศึกษา และบุคลากร รวมทั้งผู้บริหารและผู้รับผิดชอบในการกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ การพัฒนาการศึกษาของหน่วยงาน สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานอื่น หรือภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐเอกชน ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธวัชชัยชูนาค ศึกษาธิการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย และขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษาจังหวัดสุโขทัย โดยมีนางสาวอัชราพรบุญมั่น ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน กล่าวรายงานการประชุม มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย และแนวทางการยกระดับคุณภาพชีวิตของนักเรียนในสถานศึกษา ครอบคลุมทั้งด้านร่างกาย จิตใจ ปัญญาและสิ่งแวดล้อม โดยมีผู้แทนจากโรงเรียน หน่วยงานสาธารณสุข และภาคีเครือข่ายเข้าร่วมอย่างคับคั่ง ประเด็นสำคัญที่หยิบยกในการประชุม ได้แก่ การส่งเสริมสุขภาพกายใจของนักเรียน การดูแลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน การจัดการพฤติกรรมสุขภาพเด็กและเยาวชน การจัดอาหารที่เหมาะสม ตลอดจนการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ โดยมุ่งหวังให้ทุกสถานศึกษาในสุโขทัย เป็นที่เรียนดี มีความสุข คุณภาพชีวิตดี ที่ยั่งยืน